A little revelation. In 30 years, I'll probably still be here. Still strong. When you see me holler when I'm about 90 years old, I'm still here.
เอาละครับผมนะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่ผมในเกม ROV หรือเกม Realm of Warlord นะครับผมมันอ่านงี้ปะวะ <laughs> น่าจะใช่นะอยู่ผมนะครับผมใน Wukong นะผมตัวละครโอเคอันนี้ผมมาเล่นใน Emulation นะครับผมเป็นของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะฮะ ก็ไม่รู้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะทำไมถึงไม่เล่นในโทรศัพท์เหรอ lag <laughs> คือ lag นั่นเองนะครับผมเราจะออกเป็นรองเท้าก่อนแล้วกัน โอเคเราจะใช้เมาส์ในการเล่นนะครับผม นี่ถือว่าต่อให้ก่อนนะ ส่วนซานี้ถ้าผมกระโดดเข้าไปตีมันดิเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าให้ก่อนเลยให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อนทำไมเลือดผมลดเยอะ ทำไมเลือดผมลดเยอะกว่า เอาป่ะเอาเดี๋ยวจ่ายมาเอา ใจเย็นใจเย็น เรารู้ว่านายโหด เอาป่ะครับเอาป่ะครับ ว่าไงดีสนิท ยังไงดี โอ้ยโอ้โหโดดผิด โดดผิดโดดผิด เดี๋ยวเราไปตีเต่าดูดเลือดก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมใส่รูนไอ้นี่มาดูดเลือด 11% นะครับผมเป็นขั้น3หมดเลย โอเคครับได้อยู่ ดูดเลือดไปครับ งงเด้งงเด้ งงเด้งงเด้ โอเคครับเลนเรายังอยู่สบายอยู่นะ เหมือนว่าข้างบนเขาจะอ3โดนหนีเลยว่ะ ถือว่าหยอกไก่ครับหยอกไก่ ตีป้อมบนไปครับ โอเคครับอัพไอ้นี่มาครับผม บวกพลังโจมตี20โอเคเราได้อันตีแล้ว เราใช้นี่ซะหน่อยครับผมเพราะว่ามานาเราหมด โอเค first blood เป็นของอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เอาดีๆ เอาดีๆตีหน้าไปหนึ่งทีด้วยนะ เรามาดูเลือดต่อครับคุณผู้ชม เต็มละ อันนี้ผมปรับเป็น auto นะเล็ง auto มันก็เลยกระโดดมั่วไปหน่อยเดี๋ยวต้องไปตั้งค่าใหม่นะครับ เฮ้ยโอ้โหตีป้อมดิต้องกูให้
You have been defeated.
<laughs> ผมจะตีไปตีป้อมแต่มันไปกระโดดไอ้นี่เฉยเลย โหตาเลยอะไรวะ ปวดหัวเลย แต่โชช่ำโชเซียนนะครับ กลายเป็นว่าโดนเอง เราหาเงินเยอะสุดป่ะโอเคเรายังอยู่ที่หนึ่งอยู่ครับผม ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าอยู่เป็นนะเมื่อกี้พลาดไปนะว่าเดี๋ยวผมต้องไปปรับไอ้นี่ล็อกเป้าใหม่แล้วแหละ เซ็งเลยเว้ย เขินเลยอ่ะเขินเลยอ่ะ ช็อตเมื่อกี้ เสร็จดีเสร็จดี จะวิ่งหนีเปล่า โง่ไม่ทันครับคุณผู้ชม
Has been defeated.
นาคอสได้เปล่านาคอสไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
แต่ได้ป้อม โหไล่ยันบ่อนาคอสตาย
Defeated.
นั่น <laughs> ไปแรกเขาตายเองแล้วเขาก็ออกกลางแล้วด้วย
Executed.
เราดันป้อมต่อไปครับวันนี้บัตร ทีมเขามี Black and Fire เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาออกกลางก็แหละเพราะเราได้ป้อมมีแล้วครับ ไปครับ เราจะไปรวมกับเพื่อน3ตัว ได้อยู่นะเก็บได้หมดเลยเนี่ย อุ้ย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  ทำไมเพื่อนไม่มาช่วยล่ะครับทำไมเพื่อนไม่มาช่วยล่ะครับ โอ้โหทำไมเพื่อนไม่มาช่วยเลย
An enemy has been defeated.
โอเคเราทำเกมเริ่มจะไม่ได้แล้วคุณผู้ชม ถ้าเมื่อกี้เพื่อนมาช่วยนะ ก็น่าจะได้หมดเลยนะเพราะว่าผมเป็นโจมตีหมู่นะครับผม คือกระโดดตีเนี่ยมันโดนหมู่ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกัน คราวนี้เราก็ออกกลางแล้วมาหลอดยังไงเอ้ยอันติยังไงดี โอเคครับมีเซนิตอยู่ข้างๆ โดนล็อกไปฮะจังหวะนี้ดึงมา เดี๋ยวเรารีบไปรวมก่อนดีกว่าครับโอเคครับมาหลอดตายมาคอส
An enemy has been defeated.
ตายไปครับ ไปรวมครับไปรวม
Defend. An ally has been defeated. Try this. Enemy ultimate.
โอเคครับอย่างน้อยเราได้1ตัวแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ชิบหายแล้ว
Shut down.
ช่วยที โอ้ยเกือบโดน <laughs> มาหลอดเป็นหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล คิวได้1ตาย3โอเคเดี๋ยวเราตั้งหลักฐานใหม่ก่อน ทีมมันตรงฝ่ายตรงข้ามนำเงินเราไป300นะครับ ดึงมาสวยครับดูดไหมไม่ดูดแล้วเขาโดนสตันดูดสวยเก็บ2ไปครับจังหวะนี้ต้องเก็บ2แล้วเดี๋ยวจะไปเลนล่างก่อนคีปเริ่มเยอะแล้ว เหมือนว่านาคอสเขาจะ เล่นไม่เป็นหรือเปล่านะไม่เป็นไรนะ ก็ดูว่าแลดูจะเป็นอยู่นะ เลนกลางเราแตกไปครับผมเดี๋ยวเราจะดัน ล่าง จะมีใครมาหรือเปล่า อย่างนี้ยังไง นาคอสมันน่าจะหนีได้ครับผม แต่เราดันแตกแป๊บเดียว โอเคครับ ถอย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  อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง ชิบหายโดนอ้อม ปล่อยเพื่อนไปครับ ไงนาคอสโดนเปิดไปครับ โอ้โห โอเคครับได้ไป เอื้อ ไล่เปล่าไล่เปล่าโอเคไม่ไล่ครับผม โอเคครับผมคิวเริ่มตีตื้นแล้ว8-10แล้วครับผม ฝ่ายเราเริ่มเกิดแล้วแหละ โอ้โหเกือบตายเหมือนกันนะโอ้โหตายอยู่ดีสวย เดี๋ยวเราต้องเก็บซับมันก่อนนะ อุ้มแตงนะอุ้มแตง สวยครับ โอ้ผมต้องรอ skill ก่อน กลับ เราจะไปออกเป็น critical อีกอันหนึ่งครับผมความเร็ว 30% แล้วก็อัตรา critical ได้อยู่ครับเพราะว่าลิงมันต้องออกอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าเวลามันกระโดดตีมันจะเพิ่มโอกาสติด critical ที่ค่อนข้างที่จะสูงมาก ถ้าติดทีนึงก็ 3-4 พันนะคุณผู้ชม แคร้งขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วจังหวะนี้ ยังไงไล่ยันป้อมตายดิครับ
Shut down.
An ally has been defeated.
ชิบหายละโอ้ยมันไอ้นี่ก่อนรีเจนเลือดก่อนนะ ผมไม่น่าไปบวกมันเลยฝ่ายเขาจำนวนเงินตามหลังอยู่ไม่กี่บาทเอง เหมือนเลนกลางเราจะเสียด้วยแล้วก็รวมถึงเลนล่างด้วยนะครับผมเพราะว่าคีปมันดัน ถ้าเราเกิดทันแล้วเราก็จะไปเลนล่างนี่แหละ แต่เหมือนกลางจะโดนดันอยู่
Your tower has been destroyed.
ขอไปก่อนนะขอไปก่อนนะ เสียครับเสียล่างเสียชัวร์ 100% คีปดันนะครับ ป้อมแรกไปแล้ว
Destroyed. An enemy has been defeated.
ถ้าผมบวก1-1กับซันนิดผมแพ้แน่เลย เพราะว่าของยังไม่ฟูล ต้องรอกันผมจะเป็นออกจอเกาะอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวจะมีออกตายเกิดด้วยผมลิงที่ผม set skill มาเซตไออุปกรณ์ item มาแล้วนะครับ มีคนอยู่แถวนี้ปะวะไปเอา buff ดีไหมเนี่ย ผมเอาเขาเอาคองกันเนาะผมดันเลยแล้วกัน ก็มีกลางอยู่หนึ่งตัวนี้ โอเคครับมียอน2นะครับ เดี๋ยวเราจะดูค่อยๆไปค่อยๆต่อดีกว่า ไปแย่ง buff เขาดีกว่านะ จะหลอยกลางได้ไหมเอ๊ะป้อมดีกว่าครับ เพราะว่าเขาออกกลางกันเยอะ โอเคครับ โอเคครับมีซันกลับมาป้อมเราได้ครับผม
Has destroyed a
โอเคถือว่าก็ได้อยู่
Our high ground tower is being attacked.
โอเคครับเราจะกลับแล้ว
Your team has destroyed a tower.
จะบวกได้เลย
Your tower has been destroyed.
โอเคครับ ได้อยู่ เฮ้ย โอ้โหเว้ย ไอ้บลัด มาพอดีเลยเว้ย ตายเลย สวยครับ ทีมอสวยครับโอเคเราน่าจะได้กลาง ถือว่าอยู่เป็นครับ <laughs> เราเก็บไป3โอเคค่าเงินเรานำละนำไป1,000 กว่า ดันกลางเลยเพื่อนเพื่อน ผมยังใช้เมาส์ไม่ค่อยถนัดอยู่เหมือนกันนะต้องฝึกด้วยอีกเยอะเลย เอายังไงยังไงสนิทโดนจับดิเรียบร้อย เข้าไปอย่างนั้นก็โดนดูดเรียบร้อยดีครับผม ไปครับ
An enemy has been defeated.
รอก่อนรอ เอ๊ะเดี๋ยวผมไปดันบนดีกว่านะ เอายังไงดี โดนไล่โดนไล่ บัตรเกิดแล้ว ผมกลัวบัตรอยู่ตอนนี้นะเพราะว่า skill มันค่อนข้างที่จะแรงมากเลยแล้วทีมเขามี sup ด้วยทีมเราก็มีแหละแต่ว่า ulti เขาบวกแล้วเราก็ต้องบวกดิ แล้วผมรีบใช้ทำไมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้โหเนี่ยครับเพราะว่าเขามี sup หรือว่าเป็นตัว mage อ่ะมันไม่เชิงว่าเป็น sup หรอกครับ โอเคตายคู่ไปครับ one by one แต่ข้างบนเราน่าจะได้ป้อม นาคอสกำลังหลอยอยู่ เราได้จากเกาะยังเราได้จากเกาะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นไอ อะไรวะ ไอเกาะน้ำแข็งกราวลี่เลยนะครับผม โอเคครับเราได้ป้อมก็น่าจะมี สิทธิ์ชนะประมาณ 60% นะตอนนี้ เขาจะยิงหรือเปล่า ulti ไหมยอนไม่ยังไงดี ยังไง ยังไงครับ ตรงกลางอ้าว ตอนนี้ไล่โอ้โหโคตรเปาะโอ้โหเปาะมากเรียบร้อยไปดิวิ่งอย่างนี้นาคอส เสร็จดิครับ เนี่ยครับขี้หนักมากโอเคครับตายไป2ครับ
An enemy has been defeated.
สวยครับเก็บ2โอเคเราได้กาวลี่แล้ว ขึ้นอย่างนี้ก็โดนดิอย่างนี้ก็โดนดิบัตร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  โอ้โหสวยมากดึงสวย เวลเพย์ครับถือว่าอยู่เป็นนะ <laughs> แต่ผมตายตอนแรกเยอะไปหน่อยครับไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะลูกเกม ก็น่าจะชนะเร็วกว่านี้นะครับผม
Your team has destroyed a tower.
คนกลับก่อนดีกว่าไหม ผมกลับก่อนดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวผมไปรีเลือดด้วยกลัวกาวลี่มันจะเสียตายเกิดนั่นน่ะ มัน cooldown ที่จะค่อนข้างนานอยู่นะเท่าไหร่วะกี่วิ ไม่มีบอก ไม่เป็นไร อ้าวตรงกลางตรงกลาง แก๊งยังไงกองแก๊ง กำลังไปกำลังไป กำลังไป กำลังไปกำลังไปใจเย็นใจเย็น ผมโดนลุมไม่ได้เดี๋ยว เฮ้ยอย่าเดินไปงั้นดิ นั่นโอเคได้อยู่ครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บยอน เดี๋ยว
An ally has been defeated.
โอเคครับสวย
An enemy has been defeated.
ผมจะขึ้นดูดเลือดเลยดีไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าผมขึ้นไอ้นี่ดาบใหญ่เลยดีกว่าครับ เพียบผมได้ควอดคิวไปครับ ผมน่าจะได้พาต้านะมันเป็นพาต้าหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับเราน่าจะชนะแล้วแหละ โอเคก็เกมแรกชนะไป แต่ตอนแรกนี่ผมเล่นไอ้นี่มากเลยนะมันคือแบบว่าบางทีอ่ะเราไม่ได้กดอะไรอ่ะแม่งเดินให้เองด้วยอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมต้องไปตั้งค่าไอ้นี่แหละการล็อกเป้าใหม่ก็ MVP นะครับผมเป็นของผมไป ก็ MVP อันนี้ 10.4 เวล 20 นะครับผมโอเค ชัยชนะครั้งแรก คอร์สคิว 2นะ ครั้งที่2นั่นเองนะครับผม ทีมเขาก็มียอนเล่นดีอยู่ครับผมแต่ไม่รู้เป็นอะไรนะเห็นคนในกลุ่มบอกว่าเมื่อลงแรงอ่ะเวลาเจอยอนอ่ะมีโอกาสแพ้ที่ 80% เลยนะโอเคสำหรับใครที่จะเล่นกับผมนะก็สามารถแอดมาเล่นได้ผมอยู่โกล1นั่นเองนะครับผม ก็เพิ่งเล่นแหละเล่นได้เมื่อเดือนนี้แหละ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ก็ดูจากฮีโร่ที่ผมเล่นก็มีแค่นี้แหละครับมีแค่ลิงประวัติการเล่นก็ แพ้ แพ้ <laughs> เฮ้ยอันนี้ชนะรัวได้ไงวะ3 วันที่แล้วนะครับผมโอเคก็ถือว่าอยู่เป็นนะ ก็ส่วนมากผมจะเล่นลิงนี่แหละเพราะว่าแม่งโกงอยู่นะตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะโดน nerf หรือเปล่าถ้าโดน nerf ผมจะเสียใจมากเลยอุตส่าห์เป็นเทพทิวเติมมาถ้าโดน nerf นะไอ GM อันนี้จะเป็น skill เดี๋ยวของผมเป็นอันนี้ครับ item ลิงครับผม อะไรอะเซนติ เป็นเพิ่มโอกาสติด critical 30% แล้วก็บวกพลังโจมตี100นะครับผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วย Sonic Boost 110 เกาะแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับส่วนใครที่อยากเล่นสายที่ตีหนักๆมากๆเลยส่วนมากเขาจะออกเป็นเฮอร์เมส เวลาต่อสู้แล้วความเร็วมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม บางทีคนก็ออก War Boots นะครับผมเพราะว่าจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีแต่จะเป็นของพวกซานิสพวกตัวที่มันเลยตีแรงไกลๆมากกว่าแต่ลิงอ่ะวูหรือ Wukong ครับมันเป็นตัวที่ใช้ต้องรอใช้ skill จะเอาเป็นแบบลด cooldown มันจะดีเสียกว่านะครับเนี่ยอันนี้ครับรองเท้า Friendly Boot นะครับ Friendly Boot แล้วก็ชิ้นนี้สติง ความเร็วโจมตี 30% อัตรา critical 20% บวก 5 ความเร็วเคลื่อนที่นะครับผม แล้วเมื่อ skill เราติด critical ความเสียหาย critical จะเพิ่มขึ้น 50% มันจะ combo กับเซนตินะครับผม ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วย อันนี้ Spear of Lord กินเนี่ย ก็ บวกพลังโจมตี 80 บวก 15 ลด cooldown นะครับผม อันนี้จะดีมากเลยนะ เพราะว่าลิงมันเป็นตัว skill มันต้องใช้ skill แล้วยิ่งเรามีตัวลด cooldown ด้วย skill เราจะโหลดเร็วขึ้น แล้วเราจะตีคือต่อเนื่อง skill ได้ครับผม แต่ที่ผมเล่นเนี่ยคือพลาดตรงที่มันล็อกเป้าไปตาย <laughs> ไปตายโง่ๆ ใน tower เขาอะผมนี่เซ็งเลยอะ โอเคครับผม skill ติดตัวเจาะเกราะ 60% นะครับผมแล้วก็การโจมตีเป้าหมายลดเกราะลง 40 ลดสูงสุด 5 ครั้งนาน 5 วิ บอกเลยนะว่าโหดและโกงมากชิ้นนี้แล้วก็ Glory นะครับผม Glory เวลาเราตายจะฟื้นคืนชีพเลือด 40% อันนี้ก็ถือว่าโกงนะเวลาเราเจอ 1-1 เนี่ยคือถ้าเรามีเนี่ยโอกาสเราจะชนะเยอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้อะไรวะเนี่ย Friendly Truce เหรอ เมื่อ HP ของเป้าหมายต่ำกว่า 50% จะได้รับความเสียหายบวก 30% คือเมื่อฝั่งตรงข้ามเลือดใกล้หมดแล้ว เรากระโดดไปทีเดียวถือว่าตายได้เลยครึ่งหลอดอะ หลายๆคนจะออกอันนี้มุรามาสะนะครับผม มุราคาสะนี่คือเวลาเราโดนโจมตี มันจะกันการโจมตี 1 วิ แล้วก็จากระยะไกล 0.5 วิ cooldown 90 ผมว่ามันก็ยังไม่โออ่ะ ผมไม่โอมากเลย ไม่แน่ก็โอนิอาร์มก็ได้ครับโอนิโอนิอะไรอย่างเนี้ย มันจะโจมตีดูดเลือดนะผม แล้วผมใส่เป็น passive ดูดเลือดด้วย rune ผม ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้ rune ที่ผมใส่นะครับจะเน้นเป็นดูดเลือดนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่แน่นอ่ะ เงินผมมีแค่เนี้ย แล้ว rune แม่งแบบโคตรแพงอ่ะ ดูดิ เนี่ยขั้น3อ่ะแล้วใครจะไปมีเงินขนาดนั้นก็ไม่ได้สายเติมอะไรขนาดนั้น เงินเติมก็มีแค่130 บาทเอง ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรก็ซื้อไม่ได้อ่ะ ซื้อไม่ได้อ่ะ ลงลอตเตอรี่ไหมล่ะ ลงลอตเตอรี่ <laughs> เอาหน่อย เอาหน่อยนะเอาหน่อยเอา โอ้มันเลยคือกุย ปึ๊บป้าบป้าบ ชึมโอ้โห แสงมันแยงตาเหลือเกินส่องนานๆตาจะบอด60เพชรขอบคุณครับ ก็ถือว่าเพชรก็ดีอยู่นะเอาไว้ซื้อคูณ EXP กับคูณเหรียญนะครับผมแต่จะซื้อคูณเหรียญทำไมในเมื่อมันจำกัดแค่500 บาทต่อ500 บาทต่อวันนะครับผม ส่วนฮีโร่ของผมก็มีแค่นี้แหละผมไปซื้อไอ้นี่มาครับผมเตียวเซียน เดียวเชนนะครับผม
Why don't we talk somewhere
โอ้โหน่ารักมากอะ
comfier?
น่ารักมากเลยอีแวนไม่เล่น <laughs> เล่นแวนไม่เป็นโอเคก็คลิปนี้นะครับผมขอลาเพียงเท่านี้เจอ part หน้าครับผมว่าผมจะเล่นเป็นตัวอะไรแล้วก็จะไปตายโง่ๆในป้อมอีกไหม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับส่วนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ